สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางด้วยจ้าแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยด้วยจ้ามื้อนี้จ้ามาเบิ่งพี่น้องอุ้ยเต็มถาดยกบ่ได้ <laughs> อันนี้สิเป็นตำบักแตงจ้าพี่น้อง มึงเนี่ยตำบักแตงใส่บักกอก อุ้ยเบิ่งน้ำเนี่ยพี่น้องจ้า คักขนาดน้ำหลายหลายหน่อยอยากสดน้ำจ้ะพี่น้องเป็นสวอยสวอยอยากสิกินแบบรสจัดๆเนาะจ้ะไปเบิ่งในตู้เย็นเนาะมีบักแตงอยู่ <laughs> ก็เลยออกมาแล้วก็มีอันนี้จ้ะ หมูยอหนังคอลลาเจนแล้วก็อุ้ย ไข่เยี่ยวม้าจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นมันเข้ากันเข้ากันนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นเส้นจันทร์ผัดเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นส้มผักจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ส้มสมสมซื้อส้มผักเนาะจ้ะมากินแล้วบ่เบาหลายเดี๋ยวขอนี่ห้องทองก็จ้ะพี่น้องจ้ะมาเด้อมาเด้ออุ้ยหอมคัก <laughs> อืม อร่อยมาก อยากซดน้ำแบบนี้จ้ะ มามา ไข่เยี่ยวม้า จุ่มลงไปยังสีรส อืม แซ่บแห้งครับ ขอสดแบบนี้ด้วยจ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ <laughs> แซ่บครับ เฮ็ดสวนแล้วก็ อยาก หดน้ำต้นไม้หดหยังแล้วก็อยากจ้ะ มันลือตู้เย็นพ่อพ่ออื้อหือสวรรค์ <laughs> อันนี้เป็นเส้นจันทร์ที่ผัดผัดไทยจ้ะเส้นผัดไทยจ้ะ อืม หมูยอหนัง อืม อันสั้นครับ มีแห้งยาว พี่น้องอย่าลืมนะจ้า คันใครสนใจสิไปบริจาคเลือด บ่ต้องกินข้าวไปก็ได้จ้าไป ไปสภากาชาดเพิ่นสิมีศูนย์อาหารอยู่ข้างๆอยู่จ้าพี่น้องจ้าแล้วศูนย์อาหารเพิ่นอาหารแซ่บแซ่บถูกพร้อม จ้า เย็นตาโฟอิหยังจั่งซี้ แค่สามสิบบาทคันพิเศษจั่งสามสิบห้าจ้ะพี่น้องเนาะ ถูกมากและอร่อยมาก แม่บอกเลยว่าแซ่บเลยล่ะจ้า มา พวกก๋วยเตี๋ยวพวกหยังแค่สามสิบห้าบาทเออแค่สามสิบบาทพิเศษสามสิบห้า ถือว่าถูกมากพี่น้องจ๋า แล้วอิ่มนะจ๊ะนั่นน่ะข้าวจานที่หน่อยกินจานใหญ่ๆน่ะแค่สามสิบห้าบาทเองจ้ะ อืม ผัดไว้โดน เส้นเพิ่นก็เลยเกาะกัน <laughs> อืม อืดใจ <laughs> ส่วง ส้มผักนี่หน่อยเฮ็ดเองเด้อจ้ะ ส้มผักบัว ใส่กะหล่ำ <laughs> อืม แซ่บครับ บ่มีแนวบ่แซ่บ มาจ้ะมามา ยามกลางเว็นจั่งซี้จ้ะ มื้อหยุดเนาะ อยู่หลายๆคน ผัดเส้น ตำแล้วก็ซะใส่ถาดเนาะจ้ะกินนำอีกคำหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ กินโดนหลายก็สิเบื่อเนาะจ้ะ <laughs> คิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้อจ้า มาจ้ะ หมูยอคอลลาเจน อืม แซ่บ ตบท้ายด้วยไข่เยี่ยวม้า <laughs> อืม โอเคจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้มาพ้อพี่น้องแค่นี้จ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อจ้าอยู่ดีมีแฮงทุกคนจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย